สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนอนุบาลอุดมพันธ์นะคะ วันนี้พบกับคุณครูทิพวรรณในรายวิชาคณิตศาสตร์ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องการเรียงลำดับจำนวนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนต้องนำหนังสือคณิตศาสตร์เล่มสีม่วงขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะคะ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะคะ เราจะเจอกับรถไฟนะคะหนึ่งขบวนนะคะ อ่ะ รถไฟคันที่หนึ่งนะคะ มีคนนั่งทั้งหมด สิบเอ็ด คน คือตรงนี้นะคะ รถไฟคันที่สองมีคนนั่ง สิบเก้า คน และคันที่สามมีคนนั่งทั้งหมด สิบสี่ คนนะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราให้เราเทียบ เปรียบเทียบจำนวนนะคะ เราก็จะมีเส้นจำนวนเหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่ศูนย์ จนถึง ยี่สิบ นะคะ โจทย์เขากำหนดเลขอะไรมานะคะ ให้เราวงกลมไว้นะคะ ก็จะมี สิบเอ็ด สิบเก้า และ สิบสี่ นะคะ เมื่อได้ เมื่ออ่านโจทย์เรียบร้อยคุณครูก็จะนำปากกามาวงนะคะ ตามเลขที่เขากำหนดก็คือ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบเก้า นะคะ ทีนี้เมื่อเรียงเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งที่อยู่ซ้ายมือที่ถัดมาจากศูนย์ก็คืออะไรคะลูก สิบเอ็ด ที่เราวงไว้ อันนี้คือจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ และ สิบสี่ และ สิบเก้า สิบเก้า คือจำนวนที่มากที่สุดอ่ะทีนี้เราสามารถเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้คือ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบเก้า หรือ เราสามารถเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้คือ สิบเก้า สิบสี่ สิบเอ็ด ก็คือ สิบเก้า สิบสี่ และ สิบเอ็ด นะคะ หรือเราสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้นะคะ ก็คือ สิบเอ็ด น้อยกว่า สิบสี่ และ สิบสี่ น้อยกว่า สิบเก้า นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะในหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ เราจะมีกรอบอยู่สองกรอบนะคะ ถ้าเราดูตามหนังสือนะคะอ่ะนักเรียนดูกรอบแรก กรอบสีเขียวกรอบแรกข้างบนนะคะ อ่ะเขาให้เรา เรียงลำดับจำนวนนะคะ โดยโจทย์กำหนดมามีเลข สิบสอง สิบหก สิบแปด และ สิบห้า นะคะ ก่อนอื่นเราต้องแสดงเลขจำนวนนี้ก่อนนะคะ บนเส้นจำนวนที่มีตรงนี้นะคะ เส้นจำนวนของเรานะคะ ให้เราวงเลขตามที่โจทย์กำหนดก็จะมี สิบสอง สิบห้า สิบหก และ สิบเก้า นะคะ ทีนี้เราจะทราบพอเราเรียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทราบเลยว่าจำนวนไหนมีค่าน้อยที่สุด จำนวนไหนมีค่ามากที่สุดนะคะ เมื่อเรียงเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับที่ สิบสอง นะคะ จำนวนที่ สิบสอง มีค่าน้อยที่สุดและ สิบแปด มี ค่ามากที่สุดนะคะ ยังอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ ในกรอบที่สองนะคะ โจทย์กำหนดมี สิบสาม สิบ สิบเก้า สิบเจ็ด และ ยี่สิบ นะคะ ทีนี้ก็ให้นักเรียนทำเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนแสดงจำนวนนะคะ ลงบนเส้นจำนวนก็จะได้เป็น สิบ สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า และ ยี่สิบ นะคะ จาก การที่เราแสดงจำนวนบนเส้นจำนวนเราก็จะทราบว่า จำนวน สิบ มีค่าน้อยที่สุดและจำนวน ยี่สิบ มีค่ามากที่สุดนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้ก็จะให้นักเรียนเรียงจำนวนเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนเรียงจำนวนเหมือนเดิมนะคะ จากโจทย์ก็จะเป็น สิบเอ็ด สิบแปด สิบสี่ และ สิบหก นะคะ อ่ะ จากนั้นเราก็มาแสดงจำนวนบนเส้นจำนวนนะคะ โดยวง อ่ะ อาจจะเป็นวงปากกา อ่า วงสี วงปากกา วงดินสอก็ได้นะคะ ตามจำนวนที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ คุณครูก็จะวงได้เป็น สิบเอ็ด สิบสี่ สิบหก สิบแปด นะคะ ทีนี้พอเราเรียง อ่ะ พอเราแสดงจำนวนบนเส้นจำนวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทราบค่าได้เลยว่า สิบแปด เป็นจำนวนที่มากที่สุด นะคะ แล้วก็ สิบเอ็ด เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ ทีนี้เราสามารถเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากได้ก็จะเป็น สิบเอ็ด สิบสี่ สิบหก สิบแปด หรือเราสามารถเรียงลำดับนะคะ จากมากไปน้อยได้ก็คือ สิบแปด สิบหก สิบสี่ และ สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะ ยังอยู่ในหน้าเดิมนะคะ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ เขาก็กำหนด โจทย์กำหนดมามีเลข สิบสาม ยี่สิบ สิบเจ็ด สิบ สิบห้า นะคะ เราก็มาแสดงจำนวนบนเส้นจำนวนนะคะ ก็วงกลมไว้นะคะ วงกลมไว้ตามจำนวนที่โจทย์กำหนดนะคะ จากนั้นนะคะ พอเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราแสดงจำนวนบนเส้นจำนวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทราบค่าว่าค่าไหนมากที่สุด จำนวนไหนมาก มีค่ามากที่สุด จำนวนไหน มีค่าน้อยที่สุดนะคะ เมื่อเราเรียงเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทราบได้เลยว่าจำนวนที่มากที่สุดคือ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ และจำนวนที่น้อยที่สุดคือ สิบ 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 นะคะ คือ สิบ นะคะ ทีนี้เราพอเราเรียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้คือ สิบ สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบ อ่ะ ทีนี้และเราสามารถเรียงลำดับจากจำนวนมากไปน้อยได้คือ ยี่สิบ สิบเจ็ด สิบห้า สิบสาม และ สิบ ค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะคะ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คำสั่งของเราคือให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ โดยที่มีโจทย์กำหนดเป็น สิบสอง สิบเก้า สิบเจ็ด และ ยี่สิบ นะคะ อันนี้คุณครูเฉลยให้แล้วนะคะ ก็จะเป็นเราสามารถเรียงใหม่นะคะ เรียงจำนวนใหม่จากน้อยไปหามากได้คือ สิบสอง สิบเจ็ด สิบเก้า และ ยี่สิบ ค่ะ อ่ะ หน้าเดิมนะคะ ในข้อที่สอง ในหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ โดยที่โจทย์กำหนดคือ สิบเอ็ด สิบแปด สิบห้า สิบ และ สิบสี่ ค่ะ อันนี้เฉลยนะคะ เรียงจากมากไปน้อยเราจับจำนวนมาเรียงใหม่ก็จะเป็น สิบแปด สิบห้า สิบสี่ สิบเอ็ด และ สิบ ค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เรามาจะมาสรุปนะคะ ว่าวันนี้เราเรียนรู้ไปได้ อ่า ที่เราเรียนไปนะคะ เราเรียนรู้อะไรไปบ้างนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ การเรียงลำดับจำนวน โดยได้ อ่า ทำได้โดยการหาจำนวนที่มากที่สุด และจำนวนที่น้อยที่สุด โดยใช้เส้นจำนวน แล้วเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยนะคะ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ จะทำแบบฝึกหัดที่ สี่จุดเจ็ด นะคะ โดยให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เล่มสีขาวของเรานะคะ อ่ะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า อ่ะ แบบฝึกหัดของเราจะมีอยู่สองหน้านะคะ ในข้อที่หนึ่งในหน้า หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับ อ่ะ จากมากไปน้อย และในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ให้นักเรียนเรียงลำดับจากน้อยไปมากค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ ถ้านักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ลงเข้ามาในไลน์ของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำการเช็คให้นะคะ วันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็สวัสดีค่ะ